โอ้ย อากาศเริ่มเย็นเริ่มหนาว ผัวก็บ่อยู่ ไปเฮ็ดแต่งานบ่คืนมาเฮือนจักเทื่อ จักสิว่าแนวใด สมเขามาก็บ่มา แล่นรถหินอยู่พู้น บ่มาเป็น โอ้ย เอ้า ใดโทรมา อ้าว ยืนอยู่ตัวนี้ พอฮอดก็โทรมาพอดีเลย ฮัลโหล เออ เฒ่า เป็นจั่งใด เฮ็ดงาน สิมามื้อใด อากาศก็หนาวแล้ว จักเป็นจั่งใด กระเพาะปัสสาวะข้อยละเป็นจั่งใด แล้วเยี่ยวก็บ่ค่อยอยากออก โอ้ย ก็หาแต่ได้บอก แนวนี้ก็สังเกตเอาแน่ท่อน
ว้าย
มาเด้อ แม่น กระเพาะปัสสาวะข่อยมันสิอันนี้แล้ว เป็นตันๆ จั่งใดบุ เยี่ยวก็บ่อยากออกเฒ่า แม่น มาเด้อมื้ออื่น เออ โอ้ย จักแนวใด ไปเฮ็ดงานก็อยากนอนอยู่แต่หน้างาน มา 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 เออ เอา สิมาพาไปหาหมอจั่งใด โอ้ย
ว้าย
โอ้ย เฒ่า เออ มื้ออื่นติสิมา สิมาพาข้อยไปหาหมอ คิดนำข้อย ท่อเยี่ยวข้อยตัน เออ โอ้ย โอ้ย เฒ่า เอาสั่นส่ำนี้ละเฒ่า โอ้ย ก็จิแม่นปึกคักปึกแน่เนาะผัวนี่ก็ได้ ส่ำนี่ก็สิได้ให้แปล โอ้ย โอ้ย เสียลมณ์